สำหรับเรื่องของกล้องนะครับ OPPO Reno 8 นั้นก็หนังมาให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ จาก Sony IMX766 แล้วก็มีตัวที่ 2 นะครับ มุมกว้างอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับ อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะมีความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโออยู่ที่ Full HD ครับ ลูกเล่นของกล้องจากตัว OPPO Reno 8 นะครับ ก็จะคล้ายกับ Oppo Find X5 นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีโหมดวิดีโอ แล้วก็มีระบบของระบบกันสั่นมาให้เราสามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนความละเอียดได้ด้วยนะครับ มีโหมด Night ก็คือกลางคืนสามารถที่จะลากแสงได้ประมาณหนึ่งถ้าเราเปิดรูปของขาตั้งกล้องเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับเรื่องของฟิลเตอร์ Retouch ได้นะครับ Retouch ก็คือเรื่องของ Beauty นั่นเอง ส่วนโหมด Portrait ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถในเรื่องของ Retouch แล้วก็ฟิลเตอร์ได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงโหมดอื่นๆอีกมากมายที่เรียกว่ามาครบนะครับ ก็มีทั้ง Soloop นะครับ เป็นแบบ template มาให้นะครับ ก็คือใช้แอปพลิเคชัน Soloop นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องคู่ การถ่ายสติกเกอร์ หรือการสแกนเทคนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้จากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกล้องหน้ากันดีกว่าครับ ว่ากล้องหน้ามันจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน
สำหรับกล้องหน้าของ OPPO Reno นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็แน่นอนมันสามารถที่จะปรับ retouch อะไรต่างๆ ได้แบบนี้นะครับ ก็ฟิลเตอร์ต่างๆมีให้เลือกใช้บริการได้เหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับ retouch ก็คือเป็นแบบโซนแบบนี้ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับวิดีโอของมันก็ยังรองรับอยู่ที่ Full HD นะครับ และมีระบบกันสั่นมาให้ แต่ว่าไม่โฟกัสนะครับ เป็น Fix Focus นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพด้านกลางคืนได้ด้วย นอกจากนี้นะครับในเรื่องของโหมดในเรื่อง Portrait นะครับ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เราสามารถที่จะปรับได้สูงสุด f 1.4 แล้วก็ยังสามารถปรับ Beauty ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในโหมดอื่นๆนั้นก็จะมีตัวของ Dual View นะครับ ซึ่งเราสาธิตไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับ ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องของ OPPO Reno 8 5G แต่ว่าเป็นระยะแบบมุมกว้างนะครับ จะไม่สามารถซูมได้ครับ ต่อมานะครับเป็นระยะปกตินะครับ เราสามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ ถึง 10 เท่านะครับ เราสามารถที่จะลากซูมได้แบบนี้นะครับ 10 เท่าจะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้นะครับก็คือวิดีโอแบบปกติ แต่ว่าเป็นการทดลองเดินนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นก็จะมีการเก็บ แต่ว่ามันก็ยังมีสั่นอยู่บ้าง ส่วนอันนี้นะครับก็คือระบบการสั่นไปเลยนะครับ ก็ frame rate ถูกจะเลื่อนเป็น 60 frame rate นะครับภาพก็จะ smooth ขึ้น แต่สังเกตว่าภาพนั้นเวลาที่เราเดินไปมันก็จะ สั่นน้อยลงครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพแบบกลางวันปกตินะครับ แต่ว่าเราจะทำฟิลเตอร์ให้คุณดูนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการซูมเมื่อกี้คุณก็ได้เห็นไปแล้วว่ามันซูมเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ปกตินะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นฟิลเตอร์แบบถ้ามีวัตถุสีแดงมันก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือสังเกตว่าอะไรที่เป็นสีเขียวนะครับ มันก็จะขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือสังเกตว่ารถเมล์แล้วก็วัตถุที่เป็นสีฟ้านั้นก็จะขึ้นมาเป็นสีนะครับ อันนี้ก็เป็น AI Color Portrait นะครับ ก็สังเกตว่าเอามือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมือก็จะเป็นสีนะครับ ก็แทนหน้าคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็คือ bokeh สมมุติว่าเราเอาหน้าคนขึ้นมา เช่นเอามือก็ได้หรือวัตถุอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ก็จะละลายหลังให้นะครับ อันนี้ก็เป็น Daylight สังเกตว่ามันจะสว่างขึ้น Natural นะครับ ก็คือจะเป็นสีธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mist สีก็จะเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ Misty ก็คือมืดเลยนะฮะ มืดแบบชัดเจนมากนะฮะ Sham นะครับ สว่างขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ Mono ขาวดำครับ และ Farewell นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ Farewell จะสามารถปรับเรื่องของแสงได้นะฮะ อันนี้ทั้งหมดที่คุณเห็นนั้นจะเป็น 720p ทั้งหมดนะครับ ภาพออกมาก็เลยจะดูเล็กกับชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือกล้องหน้าในสภาพแสงปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองของ OPPO Reno 8 ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วมันสามารถที่จะปรับละลายหลังได้ แต่ว่าพอปรับละลายหลังนั้น ภาพก็จะเล็กลงเป็น 720p เช่นในรูปแบบของที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้ครับ โดยประมาณนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเล็กลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ก่อสร้างหนี้
ส่วนนี้นะครับก็คือการถ่ายแบบ AI Color Portrait นะครับเอาใหม่สำหรับอันนี้นะครับก็คือ View แบบ Dual View นะครับหมายความว่าเราสามารถถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังได้ในเวลาเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะซูมได้ออกนะครับ ได้สูงสุดถึง 10 เท่าเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบดิจิตอลฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเละๆนิดนึงนะครับ ภาพก็จะมาแบบนี้นะครับ ก็เอาง่ายซูมได้สูงสุดถึง Apple Store เลยนะครับ